สวัสดีครับผมครูเอกนะครับยำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกานะครับผมกลับมาพบกับการรีวิวเลขสี่ตัวกันนะครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube เช่นเดิมนะครับผมกลุ่มเลขวันนี้คือกลุ่ม แปดห้าเก้าเก้า นะครับกลุ่มเลขสรรสร้างทางออกครูเอกตั้งชื่อไว้แบบนั้นนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับว่าเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะมี แปดห้าห้าแปด นะครับ ห้าเก้าเก้าห้า แล้วก็ เก้าเก้า นะครับผมส่วนถ้าใครอยากสนใจอยากจะกลับไปดูย้อนหลังเลขสามตัวก็ดูได้ที่กลุ่ม แปดห้าเก้า เก้าห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้าเก้า เก้าเก้าห้า นะครับทั้งสองตัวและสามตัวทำรีวิวไว้ครบแล้วนะครับ เพื่อเป็นงานประกอบการขยายความของเลขกลุ่มนี้นะครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้โอเคนะครับแปดห้าเก้าเก้า นะครับสรรสร้างทางออกนะครับแน่นอนว่าพอพูดถึงการสรรสร้างวิธีการคิดวิธีการอะไรพวกนี้ก็น่าจะอยู่ที่สี่ตัวท้ายนะครับขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนลงท้ายเก้าเก้าเนี่ย ทีเด็ดเลยครูเอกก็ชอบนะแต่สำหรับผมนะมันไม่ใช่เก้าเก้าไม่ใช่สาธุนะ ไม่ใช่พระ เก้าเก้า คือเอาตัวตนก่อนลงท้ายเลขเก้านะครับเป็นคนที่รักอิสระนะมีความสันโดษนะครับ ส่วนใหญ่เวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจแล้วก็มักจะ ตัดสินใจอะไรก็มักจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันต้องทำได้ ชอบหาทางออกถ้าอะไรที่มันตันนะเขาจะไม่เขาจะไม่คิดหรือว่าอะไรที่มันแบบทำแล้วต้องไปกระทบนู่นนี่นั่น จะไม่คิด นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เด่นก็คือคิดค้นอะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนได้เก่ง นะครับนี่คือลงท้ายเลขเก้าตำแหน่งต่อมานะครับแนวคิดก็ยังเป็นเลขเก้าอยู่นะครับ กำลังเข้าแนวคิดก็คือเป็นคนที่ความคิดฉับไวนะครับกว้างไกลจินตนาการดีคิดอะไรนอกกรอบอยู่เสมอนะ แต่ว่าจริงมีจุดด้อยนิดนึงที่ว่าเวลาที่เขาเวลาคิดอะไรมันไม่ค่อยมี รูปแบบตายตัวเนี่ย ข้อดีมันก็คือมีการพลิกแพลงแต่ข้อด้อยคือ มันไม่รู้ ใครที่ทำงานด้วยจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันได้เหรอทำแบบนี้ได้ใช่ไหมส่วนตัวเขาจะรู้ว่าความรู้สึกเขาจะทำเขาใช้ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตอะพอมันรู้สึกอย่างเดียวแล้วบางทีไอ้ความเป็นจริงบางคนเขาไม่เคยเห็นว่าหรือว่ารู้สึกว่าไอ้สิ่งนั้นอะมันทำได้แต่คนเลขเนี่ยพยายามคิดและทำสิ่งนั้นอะมันจะพยายามถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมาทำให้หลายครั้งที่ความคิดของคนเก้าเก้ามันมันเหมือนกับแบบว่า มันไม่ค่อยโดนใจหลายๆคนรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกมันแตกต่างมันไม่เหมือนใครมันจนแบบเอ๊ะ ได้เหรอแบบนี้ได้ใช่ไหมวิธีการแบบนี้ได้ใช่ไหมแต่คนเก้าเก้ามักจะชอบคิดแบบนั้น เพราะเพื่อเพราะคนเก้าเก้าเนี่ยความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ย ทำซ้ำๆกับคนอื่นนะ มันก็เหมือนคิดตามกันมันก็ไม่มีความแปลกไม่มีความแตกต่างไม่มีอะไรใหม่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสนใจน่า น่าค้นหา ประมาณนั้นน่ะนะครับผมเลยมองว่าถ้าใครที่กำลังเจอ หมายถึงว่ามีเลขเลขกลุ่มหรือว่าตอนนี้ชีวิตมันก็ลักษณะแบบตันๆอยู่ มีเก้าเก้าครับท้าย คุณจะคิดไปเรื่อยข้อดีนะแต่ข้อด้อยคือมันคิดต่างจากคนอื่น บางคนอาจจะหาว่าคุณแบบมองอะไรไม่เหมือนชาวบ้านอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณคิดว่าถ้ามันเหมือนชาวบ้านมันก็มันก็ตามตามกันมันก็แก้ปัญหาบางทีบางเรื่องมันก็ทำตามชาวบ้านแล้วมันก็ไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณเป็นคนเข้าใจตัวเองแบบนั้นนะเก้าเก้าเนี่ยตอบโจทย์ นะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขห้านะครับไอ้ที่ความต่างของคุณน่ะคุณเนี่ยคนที่เป็นห้าเก้าเก้าเนี่ยไม่ค่อยสนด้วย ขอให้ เอ่อในแนวทางเองค่อนข้างจะแน่วแน่ในแนวทางที่ว่าต้อง ต้องต่างอ่ะห้าเก้าเก้านี่คือต้องต่าง ต้องต่างแล้วต้องต่างไปเรื่อยๆเขาจะไม่แบบว่าเอ่อสมมติ ตัวว่าเลือกทางที่มันไม่เหมือนใครแล้วสักพักแล้วเปลี่ยนทางห้าเก้าเก้าจะไม่เป็นแบบนั้นก็จะมีลักษณะของเลือกทางที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไปตามเส้นทางนั้นอ่ะ ทั้งที่ใครก็จะบอกว่าเฮ้ยมันได้ไม่ได้เรามากนู่นนี่นั่นของคุณจะไม่สนนะคุณจะแบบ แน่วแน่ไป เออมีรูปแบบที่แบบค่อนข้างชัดเจนว่าถึงฉันจะต่างแต่ฉันต่างแบบ ที่ฉันตั้งใจทำอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้วทีเด็ดสุดตำแหน่ง การทำงานเป็นเลขแปดด้วย จัดหนักด้วยจัดเต็มด้วยไม่ค่อยแบบว่าเหมือนถึงว่าทำต่างแล้วโอ้โหไม่เหมือนชาวบ้านแล้วจะยังไงอะไรเงี้ยเราตั้งใจทำแล้วเล่นใหญ่เล่นหนักตลอดเวลา ทำให้คนเลขเนี้ยเวลาจะ มุ่งเน้นอยากจะทำอะไรถ้าเกิดว่ามัน ถ้าเกิดว่ามันตันนะเขาจะเปลี่ยนเลย ถ้าเกิดว่ามันตันเขาจะเขาจะเปลี่ยนวิธีการแต่ไม่เปลี่ยนเมนหลักนะนึกภาพออกใช่ไหมครับเปลี่ยนวิธีการแต่เปลี่ยนคือเป้าหมายคุณสมมติว่าคุณจะขายของวันเนี้ยให้ได้ หนึ่งพัน บาท แต่คุณอาจจะเมื่อก่อนคุณอาจจะขายแค่ของอย่างเดียวสองอย่างสามอย่างแต่ว่าเฮ้ย ถ้าขายแต่ของซ้ำๆอย่างเดียวอ่ะ พันบาทมันไม่น่าถึงอ่ะเพราะลูกค้ามันก็จำนวนน้อย ลองขายอย่างอื่นหรือวิธีการอื่นเสริมเรื่องรายได้อีกไหม ให้มันได้พันบาทเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าลองทำอย่างอื่นนี่คือแปดห้าเก้าเก้าครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับเขาจะไม่ คือเวหลักๆจะไม่เปลี่ยนวิคือเป้าหมายหลักๆจะไม่เปลี่ยนแต่วิธีการมันเปลี่ยนตลอด เพื่อให้เป้าหมายหลักนะสำเร็จนี่คือแปดห้าเก้าเก้า อ่าที่ผมตั้งตั้งคำว่า สร้างสรรสร้างทางออกนี่แหละครับทางออก ของคนแปดห้าคือเขาจะไม่ เขาจะตั้งเมนหลักวิธีการเขาอาจจะดูแตกต่างไม่เหมือนใครแต่พอถ้ามันทำไม่ได้เขาจะพยายามขยับวิธีการ อ่าขยับวิธีการให้มัน ขยับตัวเหมือนขยับตัวเฮ้ยเหมือนเราติดอะไรสักอย่างหนึ่งลองขยับสักนิดนิดสักหน่อยให้มันไปได้แต่ว่าก็ยังไปในทางเดิมแหละเส้นทางเดิม คำว่าเส้นทางเดิมก็คือเป้าหมายเดิม แต่อาจจะไม่ได้ทำอย่างเดิมซ้ำๆอ่าวิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับแบบมี มีทริคในการเปลี่ยนเพื่อให้เราไปถึงเส้นชัย เนี่ย พลิกแพลงเก่งครับกลุ่มเนี้ยพลิกแพลงเก่งแต่เป้าหมายยังคงเดิม นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเลขแปดห้าเก้าเก้าอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านหน้าล่ะบุคลิกจะเป็นยังไงเป็นคนที่ค่อนข้างจะวางตัว แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยสนใครนะเวลาแต่งตรงแต่งตัวนะแต่แต่งตัวดีนะครับแต่ว่าอยากจะแต่งอะไรก็แต่ง ไม่ค่อยสนโลกเท่าไหร่ <laughs> แต่แต่งตัวดีนะคือหมายถึงว่าวันเนี้ยคนก็ใส่สูทผูกไทกันคุณก็อาจจะใส่เสื้อยืด กางเกงสแล็กก็ได้นึกออกใช่ไหมก็เอาแค่ธรรมดาไม่ได้อะไร อะไรแต่ว่าผมก็ไม่ได้แบบว่าแต่งชุดลำลองชุดอะไรมาคือแต่ง ไม่เหมือนคนอื่นแต่ดูดีเหมือนกัน เออเป็นคนที่แต่งตัวที่แบบ ไม่ค่อยสนชาวบ้านอยากแต่งอะไรก็แต่งประมาณนั้นนะมันเลยอาจจะทำให้รู้ว่าเอ๊ะคนนี้มันดูไม่น่าดึงดูดนะแต่ถ้า ข้ามตรงนี้ไปข้ามในลักษณะของการแต่งตัวไปบุคลิก เขาผมว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะเอ่อ คือเป็นคนเปิดโอกาสคุยกับคนแต่ไม่ค่อยจะคอยตามคนเท่าไหร่ หน้าตาเหมือนไม่ค่อยสนใจแต่จริงๆอาจจะสนใจก็ได้คือเป็นคนที่เดาทางจับทางได้ยากมาก เออแล้วยิ่งมีลักษณะทรงแบบแปดห้าเนี่ยหน้าตาดูมีเลสไนไม่น่าไว้ใจบางคนก็คิดว่าไอ้นี่ มันจะมาดีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงจุดจริงๆถ้าเขาแบบเปิดใจว่าถ้ากดถ้าเกิดเป็นคนดีจะรู้สึกว่าโอ้ โอเคคุณน่าสนใจนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่อาการแปลกๆแบบเนี้ยมักจะไม่เป็นที่ดึงดูดในเรื่องของสายเสน่ห์ สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าไอ้ห้าเก้าเก้าพอมันมีเก้าเก้าเป็นเลขพระเลขอะไรพวกนี้นะแล้วโอ้โหคนจะไม่กล้าเข้ามาแต่ผมรู้สึกมองว่าเขาเป็นคนที่แต่งตัวไม่ค่อยสนชาวบ้านไง อยากแต่งอะไรก็แต่งมันก็เลยกลายเป็นความไม่ดึงดูดในจุดนั้นมากกว่าที่จะแบบ เฮ้ยห้าเก้าต้องแต่งตัวเป็น ทรงแบบเข้าวัดธรรมะตลอดนะไม่ใช่ <laughs> ผมว่าไม่ใช่ในในความคิดผมแค่มัน แค่มีความรู้สึกว่าเขาก็แต่งตัวในเวของเขาโดยโดยที่เขาไม่ได้สนใจชาวบ้านด้วยซ้ำเพราะพอถ้าจะไปเทียบเทียบแบบนั้นคือสมมติว่าคนเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์เราก็น่าจะแต่งชุดลำลองไปท่องเที่ยวอะไรกันอะไรเงี้ยแต่เขาจะแต่งชุดไปวัดเงี้ย นึกภาพออกไหมมันอาจจะไปแค่เป็นแค่เวนึงตรงนั้นแค่นั้นเองคือเขาอยากทำอะไรก็ทำสิ่งนั้น เอออยากจะไปว่ายน้ำก็แต่งชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย นึกออกไหมใส่เสื้อลายดอกไปทะเลอะไรเงี้ยอืมมันก็สไตล์นั้นนะ คนอื่นอาจจะแบบเยอะๆแต่บางคนแบบเฮ้ยทำไมไม่ถึงทะเลก่อนแล้วค่อยก็จะแต่งอย่างเงี้ย <laughs> บุคลิกก็จะดูแบบ เป็นตัวของตัวเองมากหน่อยผมมองแบบนี้นะในในในมุมมองของผมนะครับสำหรับกลุ่มนี้ถ้าเราอยู่หน้าเลยนะอืม แต่แน่นอนที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้มองในเรื่องของเอ่อ แต่งแบบนี้แล้วจะเหมือนพระไม่ไม่ใช่เหมือนพระเหมือนเจ้าเหมือนมัคคทายกไม่ใช่เลยไม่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 ใช่ในมุมนั้นนะครับอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังส่วนเรื่องการเงินครับถ้าเรื่องการหานะผมให้เก่งอยู่นะเต็มสิบผมให้แปด เพราะวิธีการช่องทางหลากหลายเนาะแต่อาจจะไม่ได้ไปทางแบบจะต้องหาให้ได้จัดๆขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าตั้งใจหาหาได้ไหมหาได้ครับ เต็มสิบให้เก้าเลยวิธีการเยอะนะครับ ส่วนวิธีการบริหารจัดการอันนี้ผมชอบนะ เขารู้ว่าจะใช้อะไรไม่ใช้อะไร มีทางออกกับการใช้จ่ายอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นภาพรวมผมก็ยังให้เก้าอยู่นะ ทั้งบวกทั้งลบนะเออทั้งวิธีการจัดหาเงินและวิธีการใช้จ่ายเงินอะไรพวกเนี้ยเต็มสิบให้เก้า กลุ่มเนี้ยชอบ ผมว่าเขาสามารถบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้ดี นะครับสำหรับเรื่องการเงินชอบชอบกลุ่มนี้ชอบนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก แน่นอนว่าบุคลิกมันอาจจะดูไม่ได้ดึงดูด แต่ถ้าเกิดว่าตัวเขาจ้องจะชอบใครเนี่ย ผมว่าเขาจีบติด ไม่ยากหรอก วิธีการเขาเยอะนึกออกใช่ไหม <laughs> นึกออกที่ผมพูดไว้แต่ทีแรกว่าวิธีการตัดสินใจในการทำอะไรเขาเยอะเพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จก็คือถ้าจะจีบหญิงหรือว่าจะ จีบหนุ่มหรือว่าจะเปิดโอกาสให้หนุ่มเข้ามาชอบเนี่ยจะต้องทำยังไง มันอาจจะไม่ใช่บุคลิกของเขาแต่ด้วยวิธีการของเขา อาจจะแบบเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนวิธีการเข้าหาอะไรเงี้ย ถ้าตัวเขาชอบใครเขาก็จีบติด <laughs> ถ้าตั้งใจแล้วจีบติดแน่ๆแต่ถ้าเราจะไปจีบเขาเนี่ยบางทีเราก็เดาทางเขาไม่ออกไง บางทีเราคนก็อาจจะเข้าหายากนิดนึงแต่คือเขาอาจจะไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะตัวเขาไม่ค่อยสนใจว่า ใครจะมาชอบไม่ชอบเขาต้องได้แบบที่เขาต้องการประมาณนั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าคนมาจีบเข้าสเปคพอดีก็เปิดแต่ถ้าคนมาจีบไม่เข้าเขาก็ไม่คุยด้วย ออกจริงๆอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นแต่ถ้าตัวเขาจะจีบใครโอ้โห ตั้งใจจะจีบของจีบให้ได้จีบให้ติดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับอาจจะตอบโจทย์ ผู้ที่สนใจขอเข้ามาไม่มากก็น้อยเนาะก็หวังว่าเป็นจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คลิกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผมสวัสดีครับ